หลับตาก็ฝัน ตื่นพลันก็เพลอ เฝ้าหลงละเมอ เรื่องรักสลักใจ ย้อนคิดสักนิด อย่าคิดไปไกล รักเนื้ออื่นใด คือพ่อแม่ รักเรา
เหตุที่ต้องมีการสวดพระอภิธรรมนั้น พระอรรถกถาจารย์ได้รจนาไว้ว่า ในพรรษาที่ 7 สมเด็จพระบรมศาสดา เสด็จไปแสดงพระอภิธรรมโปรดพระพุทธมารดา ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อาศัยพระพุทธกตัญญูกตเวทิตาธรรมเปิดคติธรรม บุรพชนไทยจึงกำหนดให้มีการสวดพระอภิธรรมในงานศพ เช่นสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ เป็นยอดแม่บทใหญ่ที่พระพุทธเจ้าทรงยกขึ้นมาแสดงค่าข้าวป้อนน้ำนม โปรดพระพุทธมารดาบนดาวดึงส์สวรรค์ สิ้นกาล3เดือน รวมทั้งสิ้น7คัมภีร์ คือพระธรรมสังคณี พระวิภังค์ พระธาตุกถา พระปุคคลบัญญัติ พระกถาวัตถุ พระยมก และพระมหาปัฏฐาน นิยมใช้ตามสวดพิธีศพทั่วไป สวดพระหัสนัยมีใน1,001 เป็นการกล่าวถึงธรรมทั่วไปจะให้สำเร็จประโยชน์4ประการ ได้แก่ฉันทะความพอใจ วิริยะความเพียร จิตตะความเอาใจใส่ฝักใฝ่ และวิมังสาความหมั่นไตร่ตรองพิจารณาเหตุผล
อบอุ่น ของแม่ คือสวรรค์ของลูก รัก
สวดพระอภิธรรมมัทธสังคหะ มี9ปริเฉท กล่าวถึงจิตเจตสิก รูปและนิพพาน เป็นการกล่าวถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ที่มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ปัจจุบันยังนิยมสวด แต่หาพระสงฆ์สวดได้ยาก เพราะต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง เช่นความพร้อมเพรียง เสียง และการประสานเสียง
รักนี้ พันผูก สุบอกแม่ไว้
สวดพระมาลัยเป็นการกล่าวถึงพระประวัติของพระเถระรูปหนึ่งที่สำเร็จฌานสมาบัติมีฤทธิ์เสด็จไปโปรดยังเมืองนรกและสวรรค์ให้เห็นว่าทำดีไปสวรรค์ทำชั่วไปนรกและนำสิ่งที่พบเห็นมาสั่งสอนคนบนโลกให้ทำบุญทำดีอย่าทำชั่วการสวดพระมาลัยนี้สันนิษฐานว่าในสมัยก่อนใช้สวดในพิธีแต่งงานเพื่อให้คู่บ่าวสาวเข้าใจเรื่องของความดีความชั่วในการใช้ชีวิตร่วมกัน ต่อมาสมัยรัชกาลที่2ได้เปลี่ยนมาสวดในงานศพเนื่องจากมีคนฟังธรรมมากกว่าการสวดแบบนี้ปัจจุบันหาฟังได้ยาก
คราวใด ใจ เจ็บ สวมกอดแม่เอาไว้ แล้วจะได้ พลัง
และสวดทำนองหลวงผู้สวดจะเป็นพระพิธีธรรมที่อยู่เฉพาะวัดหลวงซึ่งแต่ละวัดจะมีทำนองการสวดไม่เหมือนกันจะใช้สวดเฉพาะในงานพิธีศพที่อยู่ในชั้นพระบรมวงศานุวงศ์หรือพระบรมราชานุเคราะห์แต่มียกเว้นในงานสวดทั่วไปบางงานที่เจ้าภาพจัดขึ้น
แม่ช่วยฟูมฟักให้นมลูกยา ท่านคือพระอรหันต์กล่อมเลี้ยงเรามา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต
ชีวิตร่างกายเติบโตขึ้นมา ทำตน ให้มีค่า สมดังตั้งใจ
ครับก็ กำลังนั่งฟังเพลินอยู่ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่า สวดทำนองกาบ ลากซุง หรือ ทองเลื่อน นะครับหรือจะเป็นทำนองเคลื่อนนะแล้วก็สุดท้ายคือ สารพันยะมีอยู่4ทำนองนะครับในสมัยรัชกาลที่4นะครับ ครับก็ พิธีนะสวดพระอภิธรรมศพนะครับโดยเฉพาะทำนองหลวงก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ครับก็ในนามของตัวแทน ครอบครัวพูนสุขนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าเป็นลำดับสืบต่อไปครับผม
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอปะกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนโตสังกปาน จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวสัพพิติโย วิ